เอ๊ะชาวบ้านเขาบอกอะมันมีหัวมันมีไส้
ไอ้ที่ว่าเป็นตัวมันคือตัวอะไร
ถ้าเป็นผีผู้หญิง เขาเรียกกระสือ ถ้าเป็นผู้ชายเขาเรียก กระจู
ว้าย
กาสู อย่างนั้น เราต้องไปหาฤาษีถึงจะช่วยพวกเราได้
ฉันขออาสาไปเอง
ฉันจะไป เก็บผ้าเดี๋ยวฝนตก
กระสืออยู่บนต้นไม้กระสัวอยู่ในโพรงดิน ลุยไหน ลุยกัน
กระสือมันมีแต่หัวกระสือมันมีแต่หัวแล้วจะมีหัวเขาไหมเนี่ย ข้าวก็ไม่ยอมกินมัวแต่บินเราไปหากินที่
เย้